สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Good Luck Good Tarot นะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องโชคดี พลังงานแห่งความโชคดีนะคะ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เรามาทำงานกับพลังงานกัน มาดูซิว่าใครทำงานใครเป็นพลังงานเดียวกับจักรวาล พลังงานจักรวาลเป็นพลังงานที่สร้างความสุข สร้างความอบอุ่น สร้างความความรู้สึกที่พิเศษให้เราสำหรับใครที่แบบว่าทำสมาธิเป็นทำสมาธิได้ แล้วก็เชื่อมโยงกับธรรมชาติ แล้วก็ชอบอยู่กับคนเดียว ชอบอยู่กับความเงียบ ชอบอยู่กับธรรมชาติ คุณจะสามารถเชื่อมโยงกับพลังงานจักรวาล พลังงานศักดิ์สิทธิ์ พลังงานมหัศจรรย์นี้แบบได้ง่ายๆนะคะ และจะนำพาให้เราเกิดความสุข เกิดความสบายใจ ใจเบา ใจเป็นสุข ได้แบบง่ายๆ ในระหว่างวันในทุกวัน แล้วก็เข้าใจ เข้าใจคน เข้าใจตัวเอง เข้าใจโลกนี้ค่ะ แล้วทำให้เราใช้ชีวิตง่ายขึ้น มีความสุขมากขึ้นนะคะ ทุกคน มาให้ไพ่ของแม่หมอ นำทางมาให้ไพ่ช่วยเป็นไกด์นำทางให้พวกเราทุกคนนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิป แล้วก็ขออนุญาตครูบาอาจารย์ของแม่หมอนะคะนำทางให้อ่านไพ่ได้เกิดประโยชน์กับผู้คนให้ได้มากที่สุด แล้วก็เกิดความแม่นยำนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Good Luck Good Tarot ไพ่โชคดีนะคะ มาดูซิว่าใครดึงดูดโชคลาภ ใครเป็นพลังงานเดียวกันกับจักรวาล พลังงานวันนี้พลังงานวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะคะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ ใครเข้ามาก็เตรียมรับพลังงานความโชคดีเลยนะคะ มาดูว่าใครดึงดูดโชคลาภโชคใหญ่ก้อนโตๆในวันดีนะคะ ใครเข้ามารับชมรับฟัง คุณคือคนที่เข้ามารับโชครับทรัพย์ก้อนโตๆจากพลังงานศักดิ์สิทธิ์ พลังงานจักรวาลนะคะ เดี๋ยวสับไพ่กัน อากาศหนาวมากๆแล้วทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ บ้านแม่หมอ อยู่เท็กซัส อากาศหนาวมากๆเลยวันนี้ต้องเปิดฮีท โอเค ใบไหนดี อ่ะ ใบแรกแล้วกัน อืม ใครไม่สบายใจอะไรอยู่ หรือว่าใครกำลังรอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่ คุณกำลังจะได้ รับสิ่งที่คุณรอคอยรอคอยนะคะ สิ่งที่คุณรอคอย จดจ่อหรือว่าอะไรที่ทำให้คุณรู้สึก เหมือนขาดบางสิ่งบางอย่างไป คุณจะได้รับนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานจักรวาลกำลังบอกคุณว่าเงยหน้ามองนิดนึงเห็นไหมคะ ยื่นมาให้ละ นะคะ ออกจากความรู้สึก ที่ไม่สบายใจหรือว่าไม่ ความรู้สึกที่ ทำให้เรา เศร้าหมอง ความรู้สึกที่ทำให้เรารู้สึกเป็นกังวลหรือว่าไม่สบายใจบางสิ่งบางอย่าง เราจะได้ ในสิ่งที่เรารอคอยในสิ่งที่เราตั้งใจ เมื่อเราใจเบาใจสบายนะคะ ทุกคนออกจากความรู้สึกที่มัน กังวลใจนี่เห็นไหมคะไพ่หกเหรียญออกมายืนยันว่า สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณตั้งตารอคอยหรือว่าการ การ ที่หัวใจของคุณมันไม่สบายใจ หรือว่าความรู้สึกที่ไม่สบายใจ คุณจะได้รับการเยียวยา คุณจะได้รับการดูแลรักษา และบางท่านก็จะได้รับการ support ทางการเงินนะคะ การเงินความ ระบบการเงินระบบ Financial ของคุณจะได้รับการดูแลเยียวยารักษานะคะ ไพ่หกเหรียญออกมาแล้วอีก บางคนบางท่าน คุณก็จะได้รับ โชคลาภโชคดีนะคะ คุณจะได้มีทรัพย์สินเงินทอง คุณจะได้รับความมั่งคั่งร่ำรวย รับทรัพย์ก้อนโตๆแล้วสามารถแบ่งปันดูแลให้คนที่เขาด้อยโอกาส คนที่เขายากไร้มากกว่าคุณ คุณจะสามารถมีทรัพย์สินเงินทอง แล้วก็ดูแลคนที่ เขา ยากจน คนที่เขาดูแลตัวเองไม่ได้เห็นไหมคะ คนที่แบบว่า อดมื้อกินมื้อ คนที่ต้องการความช่วยเหลือ คุณจะมี พลังนั้น คุณจะได้รับพลังงานจักรวาลดึงดูดมาซึ่งความมั่งคั่งโชคลาภก้อนโตๆ คุณจะได้ดูแล take care ผู้คนที่เขาด้อยโอกาสด้วยทรัพย์สินเงินทองของคุณนะคะ คุณจะได้รับโชคลาภทางการเงิน เพราะว่าคุณเป็นคนมีจิตใจดีมีเมตตานะคะ คุณจะได้รับสิ่งนั้น คุณ สองเหรียญ คุณเป็นคนที่ มีพลัง สมดุล ในจิตใจ คุณมีมีฐานะ ที่ มั่นคงสามารถดูแลตัวเองได้ดูแลจิตใจได้ดูแลพลังงานของตัวเองได้ แม้ว่าในขณะนี้ คุณอาจจะไม่ได้เป็น เศรษฐีมหาเศรษฐีแต่ว่าคุณมีความมั่งคั่งร่ำรวยอยู่ในจิตใจของคุณในคุณคือคุณมีความพอใจในตัวเองมีความพอใจในสิ่งที่คุณมีในสิ่งที่คุณเป็นมันก็เลยทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขง่ายๆระหว่างทางคุณจะไม่รอให้อุ้ย รวยก่อนแล้วค่อยมีความสุขมีเงินร้อยล้านพันล้านก่อนคุณก็ค่อยมีความสุขไม่ใช่คุณไม่ใช่แบบนั้นคุณจะมีความสุขกับสิ่งที่คุณมีกับสิ่งที่คุณเป็น คุณจะรู้จักขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมี แล้วคุณจะดึงดูดมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะสัญลักษณ์ Infinity แล้วก็เป็นสีเขียวด้วยข้างหลังเป็นน้ำด้วยคุณจะได้รับ ความโชคดีคุณจะได้รับคุณจะได้พบชีวิตที่ มีความสุขมีความมั่งคั่งร่มเย็นเป็นสุขในชีวิตของคุณนะคะนับจากบัดนี้เป็นต้นไปสัญลักษณ์ Infinity เกิดขึ้นในชีวิตของคุณไม่ว่า คุณจะทำอะไรอยู่ในตอนนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนับจากบัดนี้นะคะชีวิตของคุณ จะขยับ ไปในทางที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองชีวิตของคุณคุณจะดึงดูดซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ไม่ใช่แค่เงินนะคะคุณจะดึงดูดมาซึ่งความโชคดี ด้วยความที่คุณรักตัวเองพอใจในสิ่งที่คุณมีในสิ่งที่คุณเป็นก่อนพอคุณพอใจพอเพียงในสิ่งที่คุณมี หัวใจคุณก็จะเกิดความสุขมันจะเป็นพลังงานเบาสบายนะคะพลังงานเดียวกันจากกับจักรวาลพลังงานเดียวกับธรรมชาติมนุษย์เราก็คือธรรมชาติธรรมชาติก็คือมนุษย์นะคะถ้าเราเข้าใจตรงนี้คุณเข้าใจตรงนี้คุณจะดึงดูดมาซึ่งความ โชคลาภโชคดีอะไรที่ ความคิดอะไรที่ทำให้คุณไม่สบายเกิดความกังวลเกิดความทุกข์มันจะมาแค่ชั่วคราวแล้วมันก็จะผ่านไปเหมือนสายน้ำนะคะ ให้รู้แค่ว่าคุณ ความคิดที่เกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปให้เราโอบกอดเข้าใจทุกความรู้สึกของเราที่เกิดขึ้นมาอันนี้มันเป็นความคิดกังวลนะอันนี้มันเป็นความไม่สบายใจนะอันนี้เราคิดมากนะอันนี้เรากุ้มใจนะคะแล้วคุณจะ ก้าวข้ามผ่านความคิด กังวลหรือว่าความคิดที่ อาจจะแบบว่า ห่วงคนอื่น แคร์คนอื่นมากกว่าความรู้สึกของตัวเองก็เป็นได้นะคะไพ่ The Moon ให้แค่รู้ว่าคุณเป็นแสงนวลนวล ที่มองเมื่อไหร่ก็เกิดความ เกิดความสุข เกิดความสบายใจในยามราตรีที่มืดมิดไม่มีแสงดาวไม่มีแสงอะไรเลย คุณคือแสงจันทร์ที่ทำให้ทุกดวงใจ ทุกดวงจิต ทุกดวงวิญญาณมีความสุข เป็นแสงนำทางในความมืดนะคะ อย่างน้อยให้ออกมาจากความ คุ้นคิดกังวลที่มันเกิดขึ้นในหัวใจแค่รู้นะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้ คุณคือคนที่ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณแล้ว คุณ กลับไปอยู่กับความเงียบ อยู่กับความเงียบสัก สามนาที ห้านาที หรือว่าอยู่กับความ อยู่กับธรรม ธรรมชาตินะคะ ออกจากความคิดเก่าๆ ออกจากความคิดกังวล ออก ออกจากความคิดที่ไม่สบายใจนะคะ ไพ่เจ็ดดาบออกมาบอกว่า คุณ ความคิดของคุณที่ทำให้คุณ คุณเกิดความทุกข์หรือไม่สบายใจ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะมีพลังงานดีๆ พลังงานจักรวาล นำทางคุณพาคุณออกไปจาก ห้วงความคิดที่ไม่สบายใจ กังวลใจในขณะนี้ หรือว่า คุณจะมี ทางใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ผู้คนใหม่ๆเข้ามานำพาคุณออกจาก ชีวิตปัจจุบันนี้ที่ทำให้คุณไม่สบายใจหรือทำให้คุณไม่มีความสุขนะคะ ไพ่ดาบ เป็นไพ่ของธาตุลม เป็นไพ่ความคิด เมื่อไหร่ที่คุณออกจากความคิดเก่าๆได้ คุณจะตื่นรู้ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง คุณจะเชื่อมโยงกับพลังงานจักรวาลได้ คุณจะเชื่อมโยงกับ inner voice ของคุณได้ คนเล็กๆข้างในนั่นนะคะ คุณจะมีความสุขมากขึ้น ใจคุณจะสงบ ใจคุณจะเบา ใจคุณจะสบายนะคะ คุณจะก้าวเอา ไพ่ The Chariot เป็นไพ่ของคนเก่ง คนที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด พอคุณก้าวออกจากความคิดเก่าๆ ความคิดลบๆในอดีตเมื่อวานนี้ จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ คุณจะมีพลังงาน ในการใช้ชีวิต คุณจะ นำพาตัวเองไปสู่ชีวิตที่ประสบความสำเร็จ คุณจะนำพาตัวเองไปพบ ผู้คน คุณจะนำพาตัวเอง เดินทาง สู่ประตูแห่งความสำเร็จ คุณจะมีพลัง คุณจะมีไฟ คุณจะใช้สติปัญญาในการนำทางเห็นไหมคะ คุณมี คุณมีสฟิงซ์สี คุณจะสามารถดูแลตัวเอง นำพาตัวเองไป ไปสู่ชีวิตที่สำเร็จ ไปสู่ชีวิตที่รุ่งเรือง คุณจะใช้พลังงานในตัวของคุณเอง คือพลังงาน ความสมดุลในชีวิตของคุณ คุณรู้พลังงาน รู้จักใช้พลังงานในตัวเอง พลังงานร้อนเย็น พลังงานหยินหยาง คุณจะรู้สึก คุณจะรู้จัก ใช้พลังงานจักรวาล ให้เกิดประโยชน์ กับชีวิตของคุณ คุณจะรู้จักการทำสมาธินะคะ คุณจะรู้ว่า อันนี้ไม่ดี อันนี้ดี คุณทำ อันนี้ไม่ดี ทำแล้วไม่เกิดกับประโยชน์กับชีวิตของคุณแล้วไพ่ The Chariot ในตำนานโบราณ คุณเป็น เทพที่คอยขับเคลื่อนรถม้านำพาความสำเร็จ ขึ้นพุ่งทะยาน ขึ้นบนท้องฟ้าขึ้นบนสวรรค์ในทุกๆค่ำคืนนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะพบชีวิต ที่มีแต่ความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์นะคะ แค่ดูแล พลังงานในตัวเอง พลังงานหยินหยางในตัวคุณให้ให้สมดุลเท่านั้นค่ะ อะไรที่ทำให้เกิดความรุ่นร้อนในหัวใจอะไรที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจในจิตในใจของคุณ ปรับสมดุลนะคะ เปลี่ยนพลังงาน เปลี่ยนความรู้สึกนะคะ ปรับจิตปรับใจของเราแล้วคุณจะ คุณจะ ได้รับโชคลาภทางการเงิน คุณจะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตจากจักรวาลเห็นไหมคะ ไพ่ King of Pentacles เชื่อมโยงกับไพ่หกเหรียญ คุณจะได้รับโชคลาภโชคใหญ่ หลั่งไหลเข้ามาหาคุณ แบบคาดไม่ถึงคุณจะได้รับทรัพย์สินเงินทอง บางคนจะได้รับมรดกตกทอด บางคนจะได้รับ ทรัพย์สินเงินทองจากการ จากการเสี่ยงโชค หรือบางคนจะได้รับทรัพย์สินเงินทอง มรดกตกทอดเป็นอสังหาริมทรัพย์ คุณจะ อยากได้บ้านมีบ้าน อยากได้รถมีรถ คุณจะขอให้คุณเปิดรับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ มีจิตใจที่ดี คุณเป็นคนที่มีบุญบารมีอยู่ในตัวเอง ไม่ไม่ไม่ใช่แค่ภพชาตินี้ คุณเป็นคน มีบุญบารมีสะสมไว้ ตั้งแต่ภพชาติที่แล้ว แล้วคุณยัง แล้วชาตินี้คุณก็ยังเป็นคนที่มีจิตใจดีมีเมตตาเห็นไหมคะ ทำบุญใจบุญสุนทานมีเมตตาชอบช่วยเหลือผู้คนชอบชอบแบ่งปัน มีน้อยคุณให้น้อยมีมากคุณให้มากแต่นับจากบัดนี้เป็นต้นไป คุณจะได้รับ พลังงานความมั่งคั่งทรัพย์สินเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ เพราะว่าคุณจะดึงดูดเข้ามาด้วยตัวของคุณเอง เพราะว่าข้างในของคุณ เป็นคนที่มีหัวใจเศรษฐี ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์จะเกิดกับชีวิตของคุณนับจากบัดนี้เป็นต้นไปนะคะ เปิดรับพลังงานศักดิ์สิทธิ์พลังงานเงินพลังงานความร่ำรวย คำว่า เศรษฐีมหาเศรษฐีกำลังเดินทางมาหาคุณพร้อมกับทรัพย์สินเงินทองก้อนโตๆรวยมากๆรวยที่สุดรวยที่สุดในวงตระกูลเลยนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เปิดรับน้อมรับพลังงานเงินพลังงานศักดิ์สิทธิ์จากจักรวาลเพราะว่าคุณเป็นคนดีคุณเป็นคนใจดีมีเมตตาเป็นคนที่แบ่งปันแบ่งปันให้ทั้งความรักความสุขคุณเป็นคนที่โลกนี้ต้องการพลังงานเดียวกับจักรวาลนะคะพลังงานที่รู้จักขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคุณจะ นำมาถึงความสุขสำเร็จเห็นไหมคะ คุณจะได้ รับทรัพย์สิน เงินทองคุณจะได้รับโอกาสทางการเงินการทองคุณจะได้รับมรดกตกทอดทุกสิ่งทุกอย่างอะไรที่เป็นความมั่งคั่งทรัพย์สมบัติมหาสมบัติโภคทรัพย์ทุกสิ่งทุกอย่าง จะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะนับจากวันนี้เป็นต้นไปหรืออาจจะเป็น เดือนมกรานี้ก็ได้นะคะเลขหนึ่งนะคะ ไพ่เหรียญเป็นคนเพราะว่าคุณเป็นคน ที่มีจิตใจดีจิตใจมั่นคงแค่เชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในคุณงามความดีของคุณเชื่อมั่นในเส้นทางที่คุณเดินว่า คุณเส้นทางนี้จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จความสุขเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองเชื่อมั่นในพลังงานจักรวาลในพลังงานศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วคุณจะพบ ประตูแห่งทรัพย์สมบัติมั่งคั่งร่ำรวยคุณจะดึงดูดมาทำงานกับพลังงาน จิตใต้สำนึกจิตดลบันดาลของคุณจะทำให้คุณพบ สมบัติที่ หลั่งไหลมาแบบ เหมือนสายธารนะคะหลั่งไหลมาทั้งยามหลับยามตื่นยามกลางวันยามกลางคืนเลยนี่ค่ะเห็นไหมความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์กำลังหลั่งไหลเข้ามา บางท่านก็อาจจะมาจากการทำงานบางท่านก็อาจจะมาจาก มรดกตกทอดบางท่านจะได้มาจาก การ ใช้ พลังจิตการใช้จิตเขาเรียกว่า manifestation การ manifest การทำงานกับพลังงานคุณจะได้รับความโชคดีคุณตื่นรู้ทางจิตวิญญาณไปอีกระดับเลขแปดคุณจะประสบความสำเร็จหรือบางคนบางท่าน จะได้ ได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าปัจจุบันนี้แล้วก็สามารถทำเงินทำรายได้ซะทำให้คุณกลายเป็นคน มีแต่ความมั่งคั่งกลายเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีจากงานที่คุณทำสิ่งที่คุณทำ อยู่ในขณะนี้หรือว่าอนาคตการข้างหน้าที่จะมาถึงนี้นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จทั้งการเงินนะคะการเงินการงานแล้วก็ ชีวิตของคุณด้วยนะคะ อืม King of Wands คุณเป็นคนมีบุญบารมีพลังงานของคุณตอนนี้คุณเป็นพลังงานพิเศษ คุณเป็นพลังงานเดียวกับจักรวาล คุณสามารถ เชื่อมโยงกับตัวเอง เชื่อมโยงกับพลังงานจักรวาลได้ คุณทำสมาธิสวดมนต์นะคะ หรือว่าใครที่ยัง ยังไม่ได้หัดลองทำก็ลองทำดูนะคะ คุณจะสามารถเชื่อมโยงกับ inner state ข้างในของคุณ แล้วคุณจะ มีความสุขดึงดูดมาซึ่งความโชคดี โชคลาภ ดึงดูดมาซึ่งเหตุการณ์ที่ดี ผู้คนดีๆเข้ามาในชีวิต จะเป็นความโชคดีเล็กๆน้อยๆ แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่ เป็นคนที่โชคดีโดยธรรมชาติบนโลกใบนี้ บนจักรวาลนี้นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำ แบบมากมายล้นเหลือ สร้างชีวิตที่มีแต่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ คุณจะประสบความสำเร็จ ที่สุดในชีวิตนับจากบัดนี้เป็นต้นไป ไพ่ King of Wands เป็นไพ่ของคนที่มีบุญบารมี บุญหนักศักย์ใหญ่นำมา บุญบารมีที่คุณสั่งสมในภพชาตินี้แล้ว คุณก็ยังนำมาซึ่งบุญบารมีที่คุณสั่งสมไว้ในภพชาติที่แล้ว จักรวาล อยากจะบอกคุณว่านับจากบัดนี้เป็นต้นไปคุณจะประสบความสำเร็จไม่ใช่แค่การเงินการงานนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในทุกทุกด้านของชีวิต นับจากบัดนี้เป็นต้นไปใคร ใครที่ละใครที่ชอบคำทำนายนี้ กดยอมรับคำทำนายเป็นของคุณไปนะคะ กดยอมรับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในชีวิตในทุกๆด้านของคุณนะคะ ขอบคุณพลังงานจักรวาลที่ทำให้เราได้มาพบกันได้มาสื่อสารนะคะ ขอบคุณช่อง YouTube ที่ทำให้เราได้แสดงความสามารถ ขอบคุณ ที่ ทำให้เราได้มาพบกันแล้วก็ สื่อสารพลังงานดีๆนะคะ เชื่อมโยงพลังงานดีๆ น้อมรับคำทำนายนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณ ทุกๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอให้คุณเปิดใจแล้วก็รับคำทำนายนี้ไปนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้คำทำนายนี้เป็นจริงนับจากบัดนี้เป็นต้นไป เป็นจริงเกิดขึ้นจริง เกิดปาฏิหาริย์ในชีวิตของคุณในเร็ววันนะคะ นับจากบัดนี้เป็นต้นไปขอให้คุณโชคดี มีความสุข รับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ พบกันโอกาสต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ